สวัสดีครับ วันนี้ผมมี D-Max นะครับ สี่คูณสี่ โฟร์วิล ปี ศูนย์สาม ครับ เครื่อง สามพัน นะฮะ สี่ประตู รถมือเดียวป้ายแดงฮะ คันนี้บอกเลยว่า แหม ถ้าคนหาใช้งานนี่ น่าสนใจมากครับ เพราะว่า เลขไมล์เนี่ย อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน รถ <coughs> รถใช้งานน้อยมากครับ รถใช้งานแบบ เอ่อ แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่า แต่ว่าแกเจ้าของคนเดิมเนี่ย ชอบ ชอบแต่งแนวนี้นะฮะ รถไม่เคยลุยป่า ไม่เคยบุกป่า หรือว่า ใช้งานหนักๆมาแน่นอนครับ นี่ แต่งมาเป็นแนว ออฟโรดนะฮะ แนวลุยๆ แหม ตัวนี้นี่ถ้าได้ยาง แนวลุยอีกนิดหนึ่งนี่สวยงามเลย แต่ว่า เน้นใช้ถนนดำนะฮะ สีเดิมบางทุกชิ้นเลยนะฮะ สีเดิมบางทุกชิ้นเลย รถไม่เคยทำสีเดิมแบบกิ๊บๆเลย นะฮะ เดิมมากเลยรถคันนี้ สภาพหนึ่งในร้อยนะฮะ ผมนี่ตามตัว สามสี่ รอบกว่าจะได้มานะฮะ คันนี้ผมไม่ซีเรียสนะฮะ ไม่ซีเรียสเพราะว่าถ้า เอ่อ ขายยังไม่ได้ก็ ใช้งานไปก่อนครับ เพราะว่าสภาพนี้หา หา หายาก พูดตรงๆเลยว่าหายาก ผมเป็นคนหารถอยู่แล้วก็จะรู้ว่า รถ เอ่อ สภาพแบบนี้เนี่ยหายากนะฮะ นี่สภาพ ใช้งานน้อยๆ นะฮะ เก่าเก็บ นะ หายากมาก คันนี้ได้มานะฮะ ผม ให้ไปเลยหนึ่งในร้อยเลย สภาพกิ๊บๆเลย เดิมทุกอย่างทุกซอกทุกมุมนะฮะ ภาษีก็ต่อให้เป็นหกเก้าแล้วนะฮะ ปีหน้าเลย มิถุนาปีหน้า ภายในนี่ไม่ต้องห่วงครับ <laughs> ดู นะฮะ เบาะ รอยแทบไม่มีนะฮะ ไม่มีรอย คือเบาะไม่ทรุดอ่ะ พูดง่ายๆ เบาะไม่ทรุด เพราะว่าใช้งานน้อย นะฮะ นี่ ดูฮะ เนี่ย สะอาดเหมือนป้ายแดงเลย สะอาดเอี่ยมเลย ทุกซอกทุกมุมฮะ อืม ที่ฝุ่นหน่อยฮะ เพิ่งได้มา ไม่ได้ล้างขัดถูอะไรดีๆ น็อต น็อตนี่ไม่มีถอดแน่นอน ไม่มีรอยถอดรอย กระจกไฟฟ้าด้วยนะฮะ เป็นกระจกไฟฟ้า สวยมากคันนี้ บอกเลย <coughs> ถ้า ใครเนาะที่กำลังหาใช้งานรถสิบประตูที่อยากได้ เครื่องไดเรกเนาะ ตัวไม่จุกจิกนะ เครื่องไดเรกเนี่ยประหยัดอยู่ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน ครับ เกียร์โฟวินอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยๆ นี่ ดูครับ ดูเบาะ <laughs> เบาะสวยมากครับ ไม่มีรอยเปื้อน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีรอยเปื้อนเลย ดูดิ อันนี้มันเป็นสีของ เบาะกำมะหยี่เนาะ มันก็จะ เอ้ยเขาเรียกเบาะอะไรเนี่ย เบาะผ้ามันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ไม่ใช่เปื้อนนะ ดูดิ สวยมาก อืม ปีศูนย์สามครับ ปีศูนย์สาม นี่ ปีศูนย์สาม คัดทรงคัดสีไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีรอยผุแน่นอน เพราะว่ารถไม่เคยลุย นะฮะ อืม ยังไม่ได้ล้างนะ มาแบบดิบๆแบบนี้เลย เจ้าของก็ทำมาดีมาก อืม เดี๋ยวให้ดูรายละเอียด เผื่อท่านที่หารถใช้งานเนาะ รถมือสองใช้งานสภาพดีๆเนี่ย ดูเลยครับ ฝากระโปรง ไม่ต้องเคาะเลยครับ มาดูเองเลย <laughs> บางทุกชิ้นแน่นอน สติกเกอร์ อิซูซุกรุงเทพ เซลล์ ยังอยู่ตั้งแต่ป้ายแดงเลย สติกเกอร์รอบคันเดิมๆที่ติดมาจากโรงงานยังอยู่ครบนะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์โฟร์วิลนะฮะ เกียร์โฟร์วิล ดูดิฮะ กระบะไม่มีผุนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนาะ ดูดิ ลอนเลินนี่สวยกิ๊บเลย เนี่ย สวยมากคันนี้ อืม เดิมๆเลย ดูดิ รอยเปิดปิดแทบไม่มีอะ <laughs> ไม่ห้าหมื่นไม่ห้าหมื่นแปดพัน รถคันนี้ ดูดิ ไม่มีรอย เนี่ยกริบ กันชนดูดิ นะ กันชน แต่งมาดีอ่ะ แข็งแรง เออ เนี่ยฮะ สวยมาก ถ้าล้างอัดฉีดดีๆในเงาวิ่งเลยเนี่ย เดิมๆดีเลย เดิมจัดเลย นี่ ตัวดึง แต่งมาครบ ครบชุดเลย สติกเกอร์รอบคันอยู่ครบเลย มี roll bar ให้ด้วย โอ้ นี่ ดูดิฮะ ทรงแบบ ถ้าใครอยาก นี่หน่อยเนาะ ไปเพิ่มงบเอาอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปเพิ่มล้อเอา มีงบหน่อยเพิ่มล้อเอานี่ โอ้โห ดุเลยคันนี้ ดูดิฮะ สวยจริงคันนี้ผมผม confirm เลย มาดูตัวจริงเลยนะฮะ มาดูตัวจริงเลย ไม่ไม่ ไม่จกตาตรงปกแน่นอนคันนี้ สีเดิมโรงงานเลย เจ้าของเอาอะไรเช็ดเป็นรอยนิดนึง เล็กๆน้อยๆฮะ แต่สภาพถือว่า โอ้โห เหมือนป้ายแดงเลยนะ ป้ายแดงอิซูซุเลยนะ ตัวท็อปเลยนะฮะคันนี้นี่ ตัวท็อปเลย ถ้าใครที่สนใจดูรีวิวไปเถอะ ดูรายละเอียดรถไปเถอะ ราคาขอเปิดท้ายคลิปแล้วกัน อย่าเพิ่งรีบเม้นมาด่าว่าช้าไม่แจ้งราคาสักที ดูรายละเอียดรถก่อนครับ ถ้าสนใจ น็อตเน็ตไม่มีขยับครับ อืม สวย สวยจริง แผงประตูนี่สมบูรณ์ทุกสี่บานเลยนะ ทุกบานเลย อ่ะ ดูดิฮะ ไม่เคยมีการถอด ไม่เคยมีอะไรนะ สภาพนี่โห ติ๊กกงติ๊กเกอร์ หนึ่งในพันไป <laughs> สวยจริงฮะคันนี้ดูดิ มีตัวล็อก ล็อกอะไร ล็อกคลัตช์ล็อกเกียร์ด้วย อืม เบาะไม่มีขาดแน่นอนครับ ไม่มีขาดเลย ไมล์ ไมล์แท้นะฮะ ผมดูจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างไมล์แท้นะฮะ เบาะไม่มีขาดไม่มี นี่เลย ดูดิ สวยมากคันนี้ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ เครื่องดีแน่นอนฮะ รับประกันเลย สะกิดนิดเดียวปึ้งเลย ไมล์ห้าหมื่นนะฮะ เพราะว่าเจ้าของแกซื้อมาแก แกไม่ได้ขับนะฮะ แกไม่ได้ขับ มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยก็เลยไม่ได้ขับนะฮะ จอดไว้เฉยๆเลย พูดง่ายๆเก่าเก็บคันนี้ ดูดิฮะ ไมล์ห้าหมื่นแปด กว่าจะได้มายากเหมือนกันนะคันนี้ <laughs> ตามหลายรอบ แต่ก็รถสวยครับไม่อยากปล่อยไป ต้องเอาให้ได้ นี่ เดี๋ยวให้มาดูเครื่อง เท่มาก ติ๊กเกอร์อยู่ครบเลย รอยขีดข่วนไม่แทบไม่มีเลยนะ มีแค่รอยผ้าเช็ดแล้วมันเป็นรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆอ่ะ ห้องเครื่องนี่กิ๊บๆเลย ดูนี่ฮะ <laughs> เครื่องสวยมาก ทุกซอกทุกมุมนี่เดิม อืม เดิมจุดทุกจุดเลย น็อตนี่ไม่มีรอยถอดเลย ทั้งแก้ม เดิมล้านเปอร์เซ็นต์เลย เนี่ยดิฮะ ไม่มีรอยหมุนรอยถอดเลย แก้มเดิมนะฮะ แก้มเดิม โอ้ ติ๊กเกอร์เดิม อืม สวยจริงแหละคันนี้ มีญาติพี่น้องมีเงินหน่อยเนาะ หาเก็บไว้ใช้อะ พูดถึงรถสภาพเนี้ย ถ้ามีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นี่ <laughs> เอาไว้ให้ญาติใช้เลย <laughs> สวยมากคันนี้ มันหายากครับ ผมเคยได้มาไมล์น้อยๆสุดๆก็แปดหรือเก้าหมื่นเนี่ย แต่อันเนี้ยสุดกว่าอีกไมล์ห้าหมื่นโอ้ สวย คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเลย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้ว ภาษีก็ต่อเป็นหกเก้าแล้ว เล่มเอกสารครบเลยนะ ไม่ต้องรอไม่ต้องอะไร รถบ้านฮะ รถบ้าน ไม่ใช่รถประมูล รถบ้านเลย คันนี้ผมเปิด เปิดไปที่แสนแปดหมื่นเก้าพันนะฮะ แสนแปดหมื่นเก้าพัน ตามสภาพนี่แหละฮะ <laughs> เนื่องจากมันหายากแล้วก็ได้มาก็แรงเนาะ ได้มาเขาก็ไม่อยาก รถมันสภาพดีเนาะ เขาก็ไม่ไม่มีใครเขาขายถูกหรอก มันก็สมน้ำสมเนื้อนี่แหละ แต่ก็เหมือนได้ป้ายแดงไปใช้อะ พูดถึงราคานี้ แสนแปดหมื่นเก้าพันครับ ก็ไม่ซีเรียสนะ คันนี้ผมถ้าขายยังไม่ได้ก็ใช้ไปก่อนนะ ขอใช้ไปก่อน มันหารถใช้ยากครับ ปีใหม่ๆนี่ยังสู้สภาพนี้ไม่ได้เลยนะ เอาจริงๆนะ รถปีใหม่ ยังสู้คันนี้ไม่ได้เลยสภาพ ไม่เคยเก็บสีทำสีมาเลย ดูดิ เนี่ยเขาทำดีเนาะไม่ดูดิฮะเดี๋ยวดึงให้ดู อ่ะไม่มีรอยเปื้อนนะดูดิฮะสะอาดเลย อืม เนี่ยดูดิฮะใหม่มากใหม่กิ๊บเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยปิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยดึงให้ดูเลย เนี่ยเหมือน <laughs> ออกมาจากศูนย์เลยดูดิสะอาด ก็ทำมาดีนะ ก็แบบกลัวเปื้อนกลัวอะไรเงี้ยเขาก็ ปูอันนี้ทับไว้ อืม สวยมากผม ตรงปกแน่นอนครับไม่จกตาแน่นอนคันนี้ สวยจริง พวก ช่ององช่องแอร์สมบูรณ์ครับไม่มีขาดไม่มีหลุดไปนะดูดิ นะดูดิฮะ ดูดิขยับอะไรปกติเลยดูนะฮะไม่มีหลุดไม่มีหายไปวิทยุวิทยุเดิมจากโรงงานครบเลย อืม นี่ ใช้ได้ครบเบรกมงเบรกมือนะฮะดู อ่ะเดี๋ยว เครื่องมือช่างอะไรก็อยู่ครบนี่นี่นี่ใต้เบาะ นี่ฮะ อ่ะดึงให้ดู ไม่มีนะไม่มี ดูดิฮะ แปลว่าเขาซื้อมาปุ๊บเขาติดเลยเนาะติดเลยติดตัวนี้เลยไม่ให้เปื้อนไม่มีเปื้อนนะดู ผมถึงบอกว่าใช้งานน้อยจริงคันนี้ อืม ดูดิฮะดูดิ โอ้โห นิ่มเลี่ยมเลยนะ <laughs> เออ สภาพหนึ่งในพันไป อ่ะให้ไปเลยไปหนึ่งในพันเนาะ อืมรีวิวรีวิวสิบกว่านาทีแล้วรีวิวอยากรีวิวเนาะมันสวยเราก็อยากรีวิว สวยจริงดูดิ เปิดให้ดูเลยไม่มี ปิดอะไรนะ เปิดให้ดูเลย ว่ามันใช้งานน้อยจริงสวยจริงคันนี้ โอเค นี่ แจ่มเลย ขยับเปลี่ยนที่มานิดนึงฮะเพราะว่ารถใหญ่ รถใหญ่เขาจะออก ขยับมาฝั่งนี้นิดนึง เกะกะเขาเนาะ อ่ะเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูเลย ผมบอกเลยนะเอ่อเครื่องนี่เดิมๆนะฮะดู mark ตามจุดตามอะไรต่างๆนี่อยู่ครบเลย ผมไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะคือไม่อยากล้างพอล้างมันโดนน้ำยามันก็พวกตาม mark ตาม เดิมโรงงานมามันจะหาย ไม่อยากไม่อยากล้างเลย เอาไว้แบบนี้แหละ นะดูดิ พวก ตัวนี้ mark เดิมโรงงาน ไม่เคยถอดไม่เคยทำอะไรเลยนะฮะ ดูครับ เดิมโรงงานอยู่ครบเลย นี่เครื่องเครื่องสวยครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยทำแน่นอน ตัวนี้เป็นสีดำนะฮะ แต่สีดำมันมีเรื่องอะไรเนี่ย สีดำสวยมากครับ มันเป็นมุกเป็นประกายเป็นอะไรเงี้ย เรียกดำอะไรผมผมผมไม่ไม่ค่อยถนัดเรื่องสีเลย ถ้าถ้าขาวก็เปรียบเทียบถ้าขาวก็คือมันจะเป็นขาวมุกอ่ะ เนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ยถ้าโดนแสงมาเนี่ยมันจะออกประมาณเนี่ยฮะ เนี่ยดำแบบเนี้ย มันจะไม่ใช่ดำมืดอะฮะ สวยฮะสีเนี้ยเออพูดถึงสีเรื่องสี สีสีสวยฮะเนี่ย เนี่ย เนี่ยถ้าโดนแสงสะท้อนมาเนี่ย มันจะเนี่ยมันจะมีมุกเกล็ดอะไรเงี้ย สวย แต่ถ้าเรารีวิวแบบนี้มันก็จะมืดๆหน่อยนะฮะเพราะว่าอยู่ในร่ม แต่ถ้านี่โดนแสงโดนอะไรเงี้ย ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูครับแบตก็ลูกใหม่เลยเปลี่ยนให้ใหม่เลย สองพันแปด ผมถึงบอกว่าราคานี้ลูกค้าหาใช้งานคุ้มๆครับ ผมเปิดไป แสนแปดหมื่นเก้าพัน ก็ส่งได้อะไรได้ ชอบมากเลย นิ่ม เหมือนนิ่มมาก อันนี้ไม่เกี่ยวนะเป็นเป็นยางข้างบนเฉยๆเสียงเครื่อง ร้อนไหมไม่อยากไม่ไม่กล้าเปิดต้องขับมามันร้อนร้อน น้ำพุ่งแต่ว่าไม่มีดันไม่มีอะไรแน่นอนรับประกันเลยเครื่องดี น้ำไม่ดันแน่นอน น้ำมันเครื่องถ่ายให้เรียบร้อย โอ้เสียงเครื่องนิ่มมาก ไม่มีเคกไม่มีอะไรนะ เออกันชนเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นเหล็กเลยนะ ไม่ใช่ถูกๆนะฮะ <laughs> กันชนหน้าอ่ากันชนหลังโลบา โอ้หลายตังค์นะชุดแต่งเนี่ย อันนี้แกทำมายังไงคือเรียกว่าอะไรใช้ไม่ได้นะฮะทำมาให้มันสวยเฉยๆถ้าถ้าอยาก นี่ก็ไปติดตั้งตรงนี้เอา ไปติดตั้งเขาเรียกอะไรนะ วินน่ะ อืม ถูกไหมเนี่ยผมเรียกถูกไหมผมไม่มั่นใจเอ้ยผมไม่แน่ใจเรื่องอะไรนะ สาย สายสายโฟเนาะ ตัวนี้เป็นเกียร์โฟวินใช้ได้ปกติเลยฮะ นี่ เกียร์โฟวิน ดูดิฮะ เดี๋ยวลืมให้ดู กิ๊บเลย ไม่มีเปื้อนนะ ดูดิฮะ เหมือนใหม่แบบ พูดแล้วเหมือนโมเนาะ เย็นฉ่ำ กระจก ขึ้นลงปกตินะ เนี่ย เห็นไหม สวยมาก คันนี้คุ้มครับ หาใช้งาน จัดไป แสนแปดหมื่นเก้าพัน พร้อมใช้งาน เดี๋ยวผมว่าจะหาล้อเปลี่ยนให้ใหม่นะ เอ้ย ไม่ใช่ล้อ ยางดิ ล้อสวยอยู่ ดูดิฮะ ไม่มีรอยเบียดรอยอะไรมานะ ไม่มีโดนมานะฮะ กิ๊บๆเลยล้อ ล้อแม็ก ยางเดี๋ยว อันนี้ยางมันไม่ไม่ค่อยสวยแล้ว เดี๋ยวหาเปลี่ยนให้ใหม่นะ พร้อมใช้เลย เอาไปใช้อย่างเดียวเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่อ้อมใหญ่สามพรานเนาะ สนใจก็ ส่งได้ คุยได้บ้างเล็กๆน้อยๆก็ ศูนย์เก้าสามครับ หนึ่งสามเจ็ดสองเก้าสามสองครับ ศูนย์เก้าสามหนึ่งสามเจ็ด สองเก้าสามสองครับ ส่งได้นะฮะ ส่งได้ ส่งได้ โอ้ย สวยจัด โอเคครับ แอดไลน์มา ทักมาครับ